สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาสาธิตวิธีเปลี่ยนแกนสีข้าวนะคะ
วิธีการถอดเปลี่ยนแกนสีข้าว ขั้นตอนแรกให้ทำการขันน็อตที่ตัวปรับออกก่อนนะครับ จากนั้นให้ถอดตัวปรับ ประกับ และตะแกรงออกมา ต่อมาให้ทำการถอดชุดคอออกโดยการขันน็อตที่ตรงนี้นะครับ งัดถังขึ้นเล็กน้อยและปล่อยไว้ที่เดิมก่อนนะครับ ต่อมาให้ทำการถอดที่ข้อสายพานออก โดยคลายน็อตทั้งสองฝั่งเลยนะครับ หลังจากถอดฝาครอบสายพานออกแล้ว ให้ทำการถอดสายพานออก โดยเริ่มถอดจากตัวเล็กก่อนแบบนี้นะครับ เมื่อถอดสายพานเรียบร้อยแล้ว ก็มาคลายน็อตตรงนี้ต่อได้เลยครับ อย่าลืมคลายน็อตจุดนี้ด้วยนะครับ เมื่อทำการไขน็อตออกเรียบร้อยแล้ว ให้ยกถังขึ้นเล็กน้อย แล้วก็งัดแกนสีข้าวออกมาแบบนี้ครับ ถ้าแกนมีรอยสึกหรอ ตรงบริเวณนี้จะมีการเว้าลงไป และจะมีสีคล้ายรอยไหม้ครับ วิธีการเปลี่ยนแกนสีข้าว ให้ทำการถอดชุดมูเล่ออก โดยน็อตเบอร์ 10 จะมีอยู่ 3 ตัว ตรงบริเวณนี้นะครับ เมื่อทำการเปลี่ยนแกนสีข้าวเรียบร้อยแล้ว ก็ประกอบชิ้นส่วนทุกอย่างกลับเข้าที่เดิม ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนแล้วครับ